นี่แล้วนะ
โอ้ย
ละละ แต่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนะ เออเองเลย นี่จริงๆถ้าได้แบบนั้นต้องไม่หยุดนะแต่ว่านี่คือว่าหยุดเพราะว่าเราไม่ค่อยได้นี่พี่โอมหน้า
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้
พี่บอกโตโร
ไม่ไม่ต้องรีบพยายาม พยายามขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ให้ท่าถูกต้องก็พอแล้ว
อย่าอย่าอย่า
สามวิ โอเค ต่อไปท่าเดิม
พี่บอกโตโร
แต่จากขึ้นปกติ
หมุนกว่า
บิดด้วยบิดไปตามที่ขาเราตั้งเมื่อกี้นะ สามสิบวิเหมือนกัน
แรงใกล้หน่อยเดี๋ยว
ไป จึงใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาพร้อม
มองมาเดินใช่ไหม
เออแต่ว่าบิดรอบนี้บิด อ่าตีแล้วเริ่มเลยสามสิบวิ ยืดตัวให้สูง ยืดตัวให้สูง
แรง
เวลาบิดตัวเราหายใจออกนะเวลาบิดตัวหายใจออกตามช้าๆไม่ต้องรีบ ไหวไหม ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยได้ได้ครึ่งทาง อีกรอบเดียวรอบอีกคนละหนึ่งที่โอเคได้
โว้
โอ้ ต่อไปท่านี้สบายแล้วเอาให้ยืดหน้าท้องนิดนึง
ได้ไหมไปเลย
ให้ยืดหน้าท้องเดี๋ยวอีกท่านึงยี่สิบวิเองเอายืดก่อนยืดหน้าท้องเอา ให้บายตัวก่อนตอนนี้รู้สึกตึงหน้าท้องไหม
ดึง
อ๋อเดี๋ยวท่าต่อไปสบายสบายแล้ว พวกเรารู้จักปั่นจักรยานอากาศเป็นไหม
รู้จักครับผ่านโดยลงโทษ
เออสบายท่านั้นสบายไหม จะเลย
จิวๆมั้ง
เอา ทีนี้เอาต่อไปอีกยี่สิบวิ
ปั่นจักรยาน
นอนลักษณะแบบนี้แหละ มือแตะไว้ข้างขาไม่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเท้ายืดมาข้างหน้ามือแตะไว้แบบนี้ พี่นอนอย่าเล่นมา เอาขาตึงนะทีนี้มือเราดันพื้นไว้สองข้าง ยกตัวขึ้นให้ลอยขึ้น ไม่ไม่ยกตัวให้ลอยขึ้นแบบนี้โผล่ขึ้นมา ยกขาขึ้นแล้วตีตีขาเหมือนว่ายน้ำยี่สิบวิ
โอ้
เข่าตึง ยกหลังไม่ติดพื้นหลังไม่ติดพื้นหลังไม่ติดพื้น
โอ้ต้องยาว
หลังไม่ติดพื้นยกขึ้น มือดันมือดันมือดันพื้นมือดันพื้น เข่าตึง เอาโอเค มือดันพื้นฝืนพยายามฝืนกันไม่ไหวไม่เป็นไรพยายามฝืนให้ได้นะ เน้นท่าถูกต้อง โอเคหยุด โอเคหยุดเอาไปพัก
ทรมานเด็กครู
อุ้ยหน้าท้องเวลาเพื่อนกระแทกล้มทำไงอ่ะ เจ็บเออ
ว้าวเลยครับ
เจ็บใจก่อน
โอ้
พรุ่งนี้น่าจะคือว่าแน่นอน
ลูกตายครับพรุ่งนี้ต้องไหมต้องไหมครับ
อ่ะ
พรุ่งนี้ต้องไหม
จะยังไม่มา
โอเคครับได้ผมตอนเช้าได้มาเดี๋ยวแล้วบ้านเลย
ไอเด็กบ้า อ๋ออีกท่าหนึ่ง นอนเหมือนเดิมปลายเท้าชี้ขึ้นบนแล้วก็มือพยายามแตะขึ้นให้ถึง
โอ้
หน้าท้อง หน้าท้อง
ไม่เห็นนะ
พยายาม ไม่ถึงไม่เป็นไร เอาเอาเริ่มปลายเท้าชี้ขึ้นบน มือแตะ
ไปเด็ก
ถึง
ไป
ลงลงลงแล้วแตะ ลงแล้วแตะ เออทำแตะให้ถึง ห้าวิห้าวิไม่อย่าเตะกลางไม่อย่าเตะกลาง เอาเมื่อกี้ครับดูเมื่อกี้
เด็กเด็กเด็ก
อ่า
กันไหม
โอ้ยพี่เดียวขาเลย
เอา โอเค
นี่ครับมันมันเจ็บช่วงนี้ครับ
พักแป๊บหนึ่ง
โอ้ที่แม็กมาแล้ว
สิบวิ
นี่ตาคุยได้อยู่
พักแป๊บหนึ่ง
เล่นกันได้ผมเลย
ปิดปืนรอยที่
ต้ากล้ามเนื้อแกนกลางของเรานี้นี่ก็เรียกว่ากล้ามเนื้อแกนกลางที่พวกเราฝึกอยู่ตอนนี้เหมือนไม่ว่าจะเป็นวิ่งไกลหรือว่าวิ่งสั้นเวลาเล่นบอลมันจะเคลื่อนที่ได้ดีกว่า อ่ะต่อไป ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้
คือที่
ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็บิดขึ้น แล้วก็นี่รับไปแบบนี้ก่อนนะลง ขึ้น ลงแบบนี้นะ
อ่าเสร็จแล้ว
อ่าสามสิบวิ
เด้ เอออย่างนี้เลย
เอาพร้อมไอ้ได้ไอ้ได้ยินเสียงกรี๊ดก่อนนะ
อันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับมันมาก่อน ออกไม่มันกูไม่ได้พี่
อ๋อเริ่ม บิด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 ให้สุดแล้วก็ไปลอด ไปลอดเออบิด
โอ้ยน้ำหนัก
แล้วก็ลอดอย่างนี้แหละ
รับกระลับใช่ไหม
ก้นสามารถโด่งได้นะก้นสามารถโด่งได้นิดหนึ่ง
ไอพี่ สีขาวไอพี่สีขาว
เออ ตับดีวิกแล้วครับเอาทีละก้างลงทีละก้างไม่ใช่ต้องก้างก้างก้างใดก้างหนึ่งก่อน อีกสิบวิ อ่าโอเคได้
โอ้ย
อ่าต่อไปอีกฝั่งหนึ่งสลับ
ก็นี่ยังไม่เหนื่อยต้องไม่เคยดี
สามสิบวิเหมือนกันพร้อมระวังที่ เสียงบิ๊บ
โรตีขอให้ดู
อ้าว
มันกูไม่ดีอ่ะ
สลับข้างนะ ตรงตัวได้ตรงตัวได้บิดบิดบิดให้ยกแล้วก็ลอดเออถูกต้อง
กับหนึ่งกลาง
เจ็บดีอย่าดันนี่
ไอ้กูละเอามันหัวมันหัว
เอาอีกสิบห้าวิสิบห้า ห้าวิ
ไอ้ยี่อะไร
เฮ้ยออกจากแนวเยี่ยม
อ่า
ห้าวิห้าวิ
ไม่เจอตัวเลย
อ่าโอเคหยุด
ไม่เจอตัวเลย
ได้แล้วครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปจริงๆมันมีเยอะนะอันนี้แค่เซตเดียว
รองมาเด็กไปเลย
เนี่ยหนึ่งเซตตาเนี่ยหนึ่งเซต
กูนี่ตลอดเดี๋ยวเดี๋ยว กำจังว่ากี่เด็ก ไอ้จริงอ่ะ
ทั้งหมดประมาณสอง ไม่สองเซตแต่ว่าแต่ว่าพวกเราจำท่าเลขได้ไหม ที่ยกปั่นอะไรต่างๆเมื่อกี้ที่ผ่านมาทั้งหมดเราต้องเริ่มกลับไปท่าที่หนึ่งใหม่
โอ้
แล้วก็มาจบท่าสุดท้าย
ครับขึ้นเก็ตตัว
เสร็จสองเซต ประมาณ
ขึ้นเก็ต
ประมาณ ยี่สิบนาที อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูรอให้เลย
โอ้
ไปตอนยืดเลย
ต้องไปละ เคยไปกันวันนี้
มาอยู่แล้ววันนี้
อ่ะนอนลง อันนี้ก็เรียกว่าท่าสุนัขยืดขึ้น
เปล่า
อ่ะลักษณะแบบนี้
ไม่ได้ผมเลยยาว
ค้างไว้เดี๋ยว
ไปแล้วไปนี่
ยืดพยายามผลักมือให้ใกล้ตัวเราที่สุดมันจะได้ยืดบริเวณหน้าท้องรู้สึกตึงไหม
ไม่กินหลังมาตุ้มไม่ยาว
นี่พยายามยืดยืดค้างไว้
กับคนเลย
เอาพร้อมยังเอาเริ่ม เกร็งก้นไว้ด้วยเกร็งก้นไว้ด้วยค้างไว้ค้างไว้แขนตึง ไกลยิ่งไปไกลได้ก็ยิ่งดีพยายามตกไปที่ลง เออ ค้างไว้
กล้าถึงแล้ว
อ่าต่อไปท่านี้ ยกขึ้นยืดยืดบริเวณขาเท้าติดพื้นอ่ะถูกต้องถูกต้องเหมือนพี่อาร์มเหมือนพี่อาร์มถูก ค้างไว้ให้ยืดบริเวณขาส้นเท้าพยายามให้แตะพื้นให้ได้ พี่กดหลังลงพี่กดหลังลงไม่ไม่ไม่เหมือนเมื่อกี้กดหลังลงมา กดหลังลงให้มันเป็นเออ เอาต่อไป ท่านี้ที่เราก็ ยก ลงยกลงทำเป็นท่าหมาก่อน นี่เออนั่นแหละพี่ถูกต้องเนี่ยพี่ไปนี่ไม่ช้าช้าโอ้ช้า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 อันนั้นนั่นก็ไปทำในผับ เออช้าช้าทำช้าช้า ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละ ช้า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 ยืดยืด ถูกต้อง อ่าโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยจบ
มอร์นิ่งบุญ
ได้ไปประมาณ
สิบเก้าครับ
สิบนาทีได้